สวัสดีครับ วันนี้นะครับผมได้มาอยู่กับ ศิษย์ ของหลวงพ่อกวยนะครับ ก็คือคุณลุงปิวเนนแตงหรือหมอเงนะครับ
ครับ
ท่านผู้นี้เนี่ยบวชอยู่กับหลวงพ่อกวยถึง5พรรษา
สี่ครับสี่
4 พรรษานะครับ4 พรรษาแล้วก็บวชได้ปาฏิโมกข์นะครับ
ครับ
แล้วก็สวดปาฏิโมกข์เนี่ยอยู่กับหลวงพ่อเนี่ยเวลาลงทำวัดแล้วก็ทำสังฆกรรมต่างๆ ก็คอยช่วยหลวงพ่อกวยอยู่
ครับ
เป็นผู้ที่ได้รับรู้เรื่องราวต่างๆของหลวงพ่อกวยพอสมควรนะครับ วันนี้จะมาสอบถามเกี่ยวกับหัวใจลิงลมนะครับ วิชาหัวใจลิงลม ซึ่งผู้ที่จัดถ่ายทอดถึงเนี่ยคือหลวงตากลิ่งนะครับ
ครับได้จริง
หรือนายกลิ่งสุขนินนะครับ หรือหลวงตากลิ่งสุขนิน เป็นศิษย์ ก็คือเอาง่ายๆว่าเป็นพี่น้องกับนายกรวยสุขนินนะครับคนที่แปลงเป็นจระเข้
ครับเป็ นพี่กับน้อง
เดี๋ยววันนี้เราจะสอบถามกับหมอเงนะครับ
ครับ
หรือนายบิวเนนแตงสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เรื่องราวของการ อะไรหัวใจลิงลม
ครับหัวใจลิงลม
การปลุกหัวใจลิงลมในที่นี้ก็คือการปลุกจาก สักใช่ไหมครับ
ครับสักเป็นลิงลูก
หมอเงลองเล่าให้ฟังสิว่าเหตุการณ์เป็นยังไงครับ
ก็ตอนที่สักมาอะไรเขาก็ปลุกกันแบบหัวใจจระเข้นี่นะครับ ก็ มาลองความเข้มเอก ความขลังครับความขลังดูก็
เข้มขัง
ลุงก็บวชพระพรรษาสองตอนนั้นนะ
ครับ
ตอนนี้ไอ้
พระกิ่ง
พระกริ่งนี่เขาก็ยังไม่ถึงไอ้ขั้นอุปสมบทเป็นเนนบวชเนนครับเป็นเนนใหม่ๆก็เป็นเด็กวัดเป็นลูกศิษย์หลวงพ่อ
อ๋อยังเป็นเนนอยู่ใช่ไหมครับ ก็คือร่วมยุคเดียวกัน
ครับร่วมยุคเดียวกัน นี่ก็ได้สักลิงลมตัวลิงลมมาสินี่ก็ได้กับพระคาถาหัวใจ ลิงลมมาหลวงพ่อแกก็ให้คู่มาครับครับลิงวางกลางฮะ
วิ่งวังกังหะนั่นนะครับ
ก็ลองให้ปลุกดูสิลูก ประมาณสักตอนบ่ายโมงได้แล้ว
ครับ
ครับมันมีห้องน้ำอยู่ข้างๆแต่มี ก็กล้วยใหญ่อยู่กอง
คือห้องน้ำสมัยก่อนนี่คือตีเป็นสังกะสี
ครับ ครับ ที่สังกะสีล้อมนะครับครับมีโอ่งน้ำแล้วก็
ล้อมไว้เฉยๆ ครับ แล้วก็เข้าไปตักอาบตรงกลาง
ครับ ทางอาบตรงกลาง
พอพระกิ่งปลุกเป็นลิงลมแล้วเกิดไงขึ้น
มันใจลิงลมก็ จับก็ไม่ทันครับ เพราะไวมาก ลูด ขึ้นไปยอดกล้วยไอ้ที่มันแตกกลมๆ
อ๋อ
จะจับอยู่เลยครับ
แล้วยอดกล้วยเนี่ยคนธรรมดาเนี่ยไม่มีทางปีนขึ้นไปได้
มาก็ ไม่ ปีนไม่ได้มันเลื่อมมัน
ต้องหัก มันต้องลื่นแล้วมันต้องหักนะครับมันเพราะมันอ่อนแต่นี่ปีนขึ้นไปได้
ต้อง ครับ ครับ ปีนขึ้นไปได้
ไม่หักเป็นเรื่องที่น่าคิด เสร็จแล้วยังไงต่อครับหมอเง
ยังไงก็จับ ไปถูกตัวเขาก็ลงมาธรรมดาปกติต้นก็
อ๋อพอไปแตะโดนตัว
แตะตัวเขา
ก็คืนกลับเหมือนเดิมตกลงมา
ครับ กลับเหมือนเดิมแล้วก็ไม่หล่นไม่อะไร
แล้วปลุกมาอีกแล้วหลังจากนั้นมีเหตุการณ์การปลุกอย่างนี้อีกไหมครับลองวิชาอีกไหม
ก็ไม่ได้เล่นเลยครับ
และที่ว่า
นี่
ปลุกแล้วก็ไต่ข้างฝาในกุฏิ
อ๋ออีกเที่ยวสอง
เที่ยวสองใช่ไหมครับ
ฝาเป็นฝาเกล็ดนะกุฏิหลังไม้เนี่ยครับครับ
ฝากุฏิไม้
ครับไม่มีอะไรก่อนแล้วครับ
แบบว่าตีไว้ ครับ พอปลุกขึ้นมาแล้วเป็นไง
ก็ ตายไปเรื่อยๆ รอบ
คือไต่เหมือนจิ้งจกเงี้ย
ครับครับแปะ
ทั้งที่ไม่มีอะไร
ไป ไม่มีอะไร
เกาะ
มีฝาไม่มีอะไร
คือคนธรรมดาเนี่ยไต่ข้างฝาได้เหมือนไอ้คล้ายๆสมัยนี้ก็สไปเดอร์แมนนะแต่นี่คือเรื่องจริง
ครับ ครับ ครั้งที่สองครับจริงๆเกาะ
คือเกาะขึ้นไปเลย พอเกาะไต่ขึ้นไปเรื่อยๆแล้วยังไง
มัน เหมือนฝาเรือนไทยนี่แหละกลับมารอบๆก็
อ๋อก็คือไม้ฝาขัดแตะแบบเรือนไทยนะครับ
ครับก็ถลักช่วยกันจับ
เหมือนไม้วางลิ้นนะ
ครับนั่นแหละ
ครับ ก็คือพอ ไต่ขึ้นไป
ครับ
แล้ว
มารอบ
อ๋อพอไต่แล้วรอบๆกุฏิ
รอบๆบทครับก็ช่วยกันถลักจับ
อ๋อช่วยกันกระโดดจับนะครับ
ครับกระโดดจับ พอแตะขาเข้า ก็หายแล้ว
อ๋อพอแตะโดนตัวก็หายลงมาเหมือนเดิม
หายครับครับ หาย ลงมาเหมือนเดิม
นี่ก็คืออานุภาพของลิงลม
ครับหัวใจลิงลม
แล้วใครที่ว่าปลุกลิงลมแล้วขึ้นไปอยู่ไปนั่งอยู่บนยอดเสาธงโรงเรียน
อ๋ออันนี้ไม่ลุงไม่รู้ครับรู้ได้ว่าปลุกขึ้นต้นกล้วยนี่เนี่ย
อ๋อ ลุงต้นกล้วยนี่แน่นอนใช่ไหม
ที่เขาแอบไปเล่นกันลุงก็ไม่ค่อยได้รู้
อ๋อครับครับครับ
เพราะสักกันมาเนี่ยจะต้อง ไปปลุกให้ห่างกุฏหลวงพ่อครับประวัติก็ที่ปลุกลิงลมก็หัวใจลิงลมก็มีสองอย่างนี่นะครับขึ้นต้นกล้วยกับ
อ๋อ คือขึ้นต้นกล้วยกับขึ้นฝากุฏิ
ขึ้นฝา ครับ ฝากุฏิ
ก็คือเอามือเกาะไปตามฝากุฏิ
ครับมือก็เดินไปอย่างเงี้ยนะครับ
เกาะเดินไปทั้งๆที่ไม่มีอะไรให้ยึดนะครับ
เดิน ครับ ครับถอดถัดเลี้ยงข้างไปเงี้ยแตะไปอย่างเงี้ยตีเท้าก็ นั่นไปอ่ะ
ลิงลมนี่คือตัวเบา
ก็ ครับ
ขึ้นไปได้เกาะได้หมด
ก็ไม่ลื่นไม่ไรหล่น
แปลก
ไม่หล่นถ้าเราไปถูกเข้านี่จะแพ้
ก็หลวงตากิ่งวันนี้ก็มรณภาพไปแล้วนะครับก็เหลือแต่เรื่องราว
ครับมรณภาพเหลือแต่เรื่องราวประวัติ
เล่าขาน ส่วนหมอเงนี่หลวงพ่อก็สักให้สักเป็นเสือใช่ไหมครับ
ครับ ใช่ครับเสือหมอบ
เสือหมอบนะครับ
ระวังหลังแล้วก็
ตอนที่สักมาใหม่ๆนี่ร้อนไหมหมอเง
หมอบ ร้อนครับหลวงพ่อต้องสะล้อมคอยจะออกไปป่าไปตามคลองตามอะไรตามวัดเก่าเนี่ย
ร้อนเหมือนกันนะ อ๋ออยากจะไปเที่ยวเรื่อยนะครับ
ไปเรื่อย หลวงพ่อบอกว่าไม่ได้เดี๋ยวต้องล้อม
ต้องสักล้อมโอเค
สักล้อมข้างๆหลัง
นี่ก็เป็นเรื่องราวส่วนหนึ่งนะครับในด้านอภินิหาร
ครับ
ต่างๆนะครับของหลวงพ่อกวยแล้วก็ศิษย์หลวงพ่อกวยคือเกิดจากการสักอักขระเวทมนต์คาถาลงใน
ครับ
ร่างกายศิษย์นะบนผิวหนังแล้วก็ปลุกเนี่ยสามารถขึ้นกลายเป็นลิงลมเนี่ยเกาะข้างฝาได้เลยอ่ะวันนี้ก็ขอขอบพระคุณหมอเงนะครับที่ถ่ายทอดัเรื่องราวครับ
คร บครับครับ
ไผต้องคอยมาเกิด ไผต้องคอยมาเกิด ไม่ได้เกตนาก็ใครบ้างยากจนลำบากขัดสนและโชคไม่ยอมช่วย ผู้หญิงเขาก็ชอบแต่คนรวย ให้เรามันเฮงซวยเกิดมาจนโดยเฉพาะ